สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยจาก RegentHome Car อีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยมีรถนะคะ section นะคะหรูผู้บริหารนะคะ นั่นคือรถ Honda Accord นั่นเองนะคะ ที่จะมาแนะนำลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยมีมาให้เลือกถึง2 Generation ด้วยกันนะคะ นั่นคือ Accord นะคะ Generation ที่ 8 แล้วก็ Accord นะคะ Generation ที่ 9 นะคะ ลูกค้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นนะคะที่รถนะคะ Accord นะคะ Gen 8 หรือ Generation ที่ 8 กันเลยค่ะ คันแรกนะคะเป็น Honda Accord นะคะ Gen 8 นะคะ เปิดตัวในปี 2008 ถึง 2012 นะคะ Accord โฉมนี้นะคะจะมีขายในไทยก็จะมีเครื่องยนต์นะคะ 2.0 ลิตรนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเนี่ยอยู่ที่ 156 แรงม้านะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะ อยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ ลูกค้า รุ่นนี้นะคะสามารถรองรับในส่วนของ E20 ได้นะคะทำให้รุ่นนี้เป็นที่นิยมมากๆนะคะ เพราะว่า E20 เนี่ยประหยัดกว่า E91 และ 95 เนี่ยถึง 5 บาทเลยทีเดียว ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่ารุ่นนะคะAccord นะคะปี 2012 นะคะ 2.4 นะคะ ตัว Japan นี่เอง สาเหตุก็เพราะว่าช่วงปลายปี 2011 นะคะได้เกิดน้ำท่วมใหญ่นะคะที่ศูนย์ Honda อยุธยา จึงทำให้โรงงาน Honda เนี่ยไม่สามารถผลิตรถยนต์ขึ้นมาได้นะคะ เราจึงนำรถรุ่นนี้นะคะมาขายถึง 2 รุ่นนะคะ คือ 2.0 ลิตร แล้วก็ 2.4 ลิตร ข้อสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยตัวนี้นะคะจะมีในส่วนของซันรูฟแล้วก็มีไฟหน้าเป็นแบบซีนอนด้วยนะคะ โฉมนี้นะคะขายไปจนถึงปี 2015 เลยทีเดียวนะคะ ราคามือหนึ่งนะคะ ตอนนู้นนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ1.6 ล้านกับ1.7 ล้านเลยนะคะ ลูกค้า แต่ว่าตอนนี้ราคาลดลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ ถึงประมาณ 700,000 กว่าบาทเลย แต่ว่าวันนี้คุ้มมากคุ้มราคามากๆนะคะ เพราะว่าทางเราขายให้เพียงแค่ 445,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นผ่อนนะคะเพียงแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ในส่วนของลูกค้านะคะ ในส่วนของกระจังนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็เป็นแบบโครเมียมเป็นสัญลักษณ์นะคะโลโก้ Honda นะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวไฟซีนอนนะคะเป็นไฟหน้าตาเพชรนะคะ ลูกค้า นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะปุ้ยขอบอกชื่อรุ่นอีกครั้งนะคะ เป็น Honda Accord นะคะ ปี 2012 นะคะ 2.4 นะคะ EL นะคะ เป็นตัว Japan นะคะ ลักษณะนะคะของกุญแจนะคะ จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะ ส่วนแม็กนะคะก็เป็นแม็ก silver นะคะแม็กสีสวยนะคะ ลูกค้ายางดีดอกยางเต็มนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวเนาะติดฟิล์มให้แล้วนะคะ ส่วนด้านในมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ตามปุ้ยไปชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้านะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะแบบไฟฟ้านะ ตัวนี้นะคะก็จะมีในส่วนของปุ้ยขอเปิดเพลงก่อน มีวิทยุนะคะลูกค้าแล้วก็มีแผ่นใส่ CD นะตัวนี้นะแล้วก็มีแอร์นะคะปุ่มแอร์นะคะสามารถปรับอุณหภูมิได้2ฝั่งนะคะฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาตอนนี้นะคะให้สังเกตอุณหภูมิ 24 องศาฝั่งขวานะคะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ24 องศาเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีถุงลมนะคะถุงลมนิรภัยนะคะถุงลมนิรภัยตอนนี้เนาะ ที่เห็นนะคะก็จะมีอยู่จุดที่1นะคะก็จะมีตรงนี้พวงมาลัยนะคะแล้วก็มีตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ2ใบและ3ใบใบนี้นะคะตรงเสาด้านหน้า2ฝั่งนะคะก็เป็น4ใบและเบาะนะคะเบาะคู่หน้าเป็น6เนาะแถวหลังเดี๋ยวให้น้องเชี่ยวซูมไปนิดนึง
มีอีกสอง
ข้างหลังมีอีก2นะคะแถวหลังนะคะมี2เป็น8นะคะตัวนี้นะคะความปลอดภัยค่อนข้างสูงเลยแล้วก็จะมีในส่วนของตัวซันรูฟด้วยนะคะลูกค้า อ่ะ ซึ่งหลายๆคนชอบมากเลยตรงนี้นะคะนี่กล้องซูมไปเห็นเลยว่าคนที่ชื่นชอบบรรยากาศชอบวิวทิวทัศน์นะคะสามารถนะคะดูได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ แล้วก็จะมีเบาะแถวหลังนะคะตรงนี้ก็นั่งกว้างสบายมากเลยค่ะลูกค้ามีแอร์หลังด้วยนะคะตรงนี้มีแอร์หลังด้วยนะมีที่รองแก้วด้วยนะคะลูกค้าช่องนี้นะคะลูกค้าสังเกตจะเป็นช่องลับนะคะนี่เราสามารถนะคะหยิบไป หยิบของด้านหลังได้สบายเลย ด้านหลังนะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของมียางอะไหล่นะคะอุปกรณ์ถอดล้อนะคะค่อนข้างครบเลยมี park sensor ระยะจอดด้วยนะคะค่ะตอนนี้นะคะเรามาต่อกันด้วย Accord นะคะคันที่2นะคะเป็นปี 2014 นะคะเครื่อง 2.0 ตัว EL กันเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมรอบๆคันกันเลยดีกว่าค่ะ ตัว Accord นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัว Gen 9 นะคะเปิดตัวครั้งแรกนะคะตั้งแต่ปี 2013 นะคะถึงปี 2017 นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการ Minor Change แล้วนะคะในปี 2017 คันนี้นะคะผลิตในประเทศไทยที่จังหวัดอยุธยาคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะ 2.0 ลิตรนะคะ iVTEC นะคะ 155 แรงม้านะคะลูกค้าราคาออกห้างนะคะคันนี้นะคะอยู่ที่1 ล้านนะคะ6แสนบาทนะคะแต่เราขายเพียงแค่ 585,000 บาทเท่านั้นนะคะค่ะในกลุ่มรถระดับเดียวกันนะคะที่เป็น D segment นะคะทุกรุ่นในตลาดนะคะไม่ว่าจะเป็น Camry หรือว่า Teana นะคะในระดับรุ่นพื้นฐานเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรตัวท็อปนะคะ Honda Accord นะคะยอดขายในปี 2013 นะคะขายดีนะคะแซงหน้าทุกรุ่นในตลาดเลยนะคะก่อนที่จะโดนพวก Camry Extremo นะคะแซงไปในปีถัดมาแต่สิ่งแรกเลยนะคะที่ดูเปลี่ยนไปจากตัว Gen 8 นะคะตัวนี้เนี่ยก็คือขนาดตัวถังที่ดูสั้นลงนะคะเมื่อจอดเทียบกันจะเห็นได้ชัดเลยว่า ตัว Gen 8 นะคะ ก็จะมีขนาดยาวและใหญ่โตนะคะ เกินความจำเป็นนะคะ ซึ่งทำให้ขาดความคล่องตัวไปเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของความกว้างของห้องผู้โดยสารเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นถึง 5 มิลลิเมตรทำให้รุ่นนี้เนี่ยดูทะมัดทะแมงและดูเป็นทรงสปอร์ตมากขึ้นเลยนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะลูกค้านะคะก็มาชมในส่วนของด้านหน้ากันเลยดีกว่า ว่ารถคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เริ่มต้นนะคะตัวนี้จะเป็นตัว Daylight เนาะแล้วก็มีตัวส่วนในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะก็จะเป็นแบบโครเมียมพร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้นะคะ Honda นะคะตัว H นะคะที่เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกัน ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัว ไฟนะคะ ไฟตัดหมอกที่เป็นลักษณะแบบ LED เนอะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีชุดแต่งสเกิร์ตให้แล้วนะคะ ลูกค้า พร้อมกับแม็กนะแม็กตัวนี้นะคะก็เป็นแม็กนะคะ ขนาด 17 นิ้วนะคะ ลูกค้านะคะ เป็นยางใหม่นะคะ ดอกยางเต็มนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า ตัวที่รีวิวนี้นะคะเป็นปี 2014 เนาะรุ่น 2.0 EL นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ป้ายแดงนะคะ ขายอยู่ที่ 1,600,000 บาท เราขายเพียงแค่ 585,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย ตอนนี้นะคะ ก็ไปดูในส่วนของ ตัวด้านหลัง ด้านหลังกันบ้างเลยดีกว่านะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะเป็นไฟ LED นะคะ ลูกค้านะคะ สังเกตเนาะแล้วก็มีตัวกล้องนะคะ มีกล้องส่องถอยนะคะแล้วก็มีตัว Park Sensor นะคะ แล้วก็ตรงกันชนตรงสเกิร์ตนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวตอนนี้นะคะปุ้ยจะพาไปชมด้านในนะคะคร่าวๆนะคะลองเข้ามาดูกันเลยค่ะ กุญแจของรถคันนี้ก็จะเป็นแบบทรงกล่องมาขีดแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถนะคะเปิดปิดล็อกนะคะ ได้จากปุ่มนี้เช่นเดียวกัน หรือเปิดปิดล็อกนะคะ จากตรง ประตูได้เช่นเดียวกัน ก็เรียกว่าเป็นระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะนะคะ ลูกค้า ด้านในนะคะเป็นเบาะนะคะ เบาะหนังนะคะ สีครีมนี่พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าคอนโซลนะคะคอนโซลก็จะเป็นคอนโซลแบบสีนะคะ two-tone นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีครีมนะคะ พร้อมด้วยตกแต่งคั่นกลางด้วยลายไม้นะคะ ให้ความรู้สึกถึงความเป็นสปอร์ตนะคะ หรูคลาสสิกนะคะ อย่างมีสไตล์ มี memory นะคะ นี่ที่นั่งเป็นแบบ memory นะคะเบาะปรับได้นะคะ ตรงนี้นะคะ กระจกมองข้างก็เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ มีระบบกันไถลตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะมีระบบถุงลมนิรภัยนะคะ ถึง 4 ใบด้วยกันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสตาร์ทรถกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคนะคะ อันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะเป็นระบบนะคะแบบ push start นะคะ นี่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม engine start stop ตัวนี้นะคะ ค่ะ ส่วนข้างในนะคะก็จะมีรองรับนะคะในส่วนของมีพวกระบบ FM นะคะ FM AM แล้วก็มีแผ่นใส่ CD นะคะ ลูกค้า ระบบแอร์นะคะ เป็นระบบแอร์แบบออโต้นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ 2 ฝั่งนะคะ ทั้งซ้ายและขวา อันนี้เป็นกล่องใส่ของกระจุกกระจิกได้นะคะ ลูกค้าตรงนี้เนาะ มีระบบนะคะ ม่านหลังไฟฟ้า นะคะ อันนี้เป็นปุ่มนะคะ ม่านหลังไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะกดปุ่มนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะไปดูด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นระบบ นะคะม่านหลังไฟฟ้านะคะ ลูกค้านะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยสังเกตเบาะไหมคะเบาะตรงนี้เบาะข้างๆเนี่ยอันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตรงเบาะที่ด้านหน้านะคะ ข้างๆคนขับเนี่ยลูกค้าก็สามารถเลื่อนไฟฟ้าได้เช่นเดียวกัน นี่ค่ะ ถือว่าเป็นอะไรที่อำนวยความสะดวกได้นะคะมากๆเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันเลยดีกว่าเนาะ ก่อนที่จะไปถึงด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูลองนั่งในส่วนของด้านเบาะแถวหลังดีกว่านะ เบาะแถวหลังนะคะ ลูกค้าตรงนี้นะคะ นั่งกว้างสบายมากเลยค่ะ ลูกค้า แล้วก็มีตรงนี้นะคะ มีแอร์หลังนะคะ ให้ความรู้สึกว่าผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารเนี่ยไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เพราะมีแอร์หลังนะคะ มีแอร์หลังให้ลูกค้าด้วยนี่แล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ นี่มีบ้านม่านนะคะม่านเกี่ยวนะคะ ม่านเกี่ยวด้านข้างให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สำหรับคนที่อยากได้รถหรูนะคะ ผู้บริหารนะคะ ในราคาที่เบาๆสบายมากเลย
กว้างกว่าแคมรี่เลย
ค่ะ กว้างกว่าแคมรี่ไหมอันนี้ให้ความรู้สึกกว้างกว่าแคมรี่นะ กว้างนะ กว้าง นะคะ ไปดูส่วนในส่วนของด้านหน้าตัวเครื่องกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องสะอาดมากๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายนะคะ น้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สังเกตนะคะ น้ำมันเครื่องใสปิ๊งเลยนะคะ ลูกค้านะคะ มีการดูแลเบื้องต้นให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สติกเกอร์มาตรฐานมอกนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะคะรอนฝากระโปรงสวยนะคะ ไม่มีรอยผิดรูปนะคะ ลูกค้ามั่นใจว่าได้รถดีไปใช้อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้นะคะเป็นรถนะคะที่เรานะคะผ่านการบำรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับนะคะลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีก็คือฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ลูกค้าโอเคนะคะ ทีนี้เราไปต่อกันด้วยคันที่ 3 กันเลยดีกว่านะคะ คันที่3เนี่ยเป็นตัวที่โฉม minor change แล้วนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวปุ้ยขออนุญาตก่อน เดี๋ยวให้กล้องซูมเลยนะคะ สังเกตไหมคะว่า ตัวปี 2014 เนี่ยดูจากไฟหน้าเลย ไฟหน้าปี 2014 เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้ว แต่ไฟหน้าแบบนี้นะคะ LED นะคะ เป็น LED แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ Full LED นะคะ ตัวนี้เนาะลูกค้าสังเกตไหมนี่ มันจะให้แบบความรู้สึกโฉบเฉี่ยวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ มากกว่าตรงโฉมก่อน อันนี้เป็นปี 2017 นะคะ ลูกค้า 17 นะคะ ที่โคมไฟหน้านะคะ ด้านหน้าจะเปลี่ยนไปนะคะ ส่วนกระจังนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เปรียบเทียบกันกระจังด้านหน้าเนี่ยตรงนี้ก็ยังเป็นกระจังโครเมียมนะคะ แต่ว่าก็จะมีเส้นสายลายเส้นของกระจัง ด้านหน้านะคะ ตรงนี้ที่ดีไซน์แปลกออกไปเปลี่ยนออกไปนิดนึงนะคะ ลูกค้าโอเค เดี๋ยวเราไปชมรอบๆกันเลยนะคะสำหรับคันที่ 3 เนาะคันที่ 3 นะคะ Honda Accord นะคะ ตัว Gen 9 นะคะ Minor Change แล้วนะคะ โมเดลปี 2016 นะคะค่ะ เรามาดูกันว่าเปลี่ยนไปแค่ไหนนะคะ ด้านหน้าจริงๆ หรือเปล่าหรือเปลี่ยนโฉมใหม่กันไปเลยนะคะค่ะ ตัวนี้นะคะดูดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงหลักๆ อยู่ที่การออกแบบกระจังด้านหน้านะคะ แล้วก็กันชนหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไฟหน้า LED รุ่นใหม่ที่ดูสวยงามนะคะ ตามไปด้วยนะคะท้ายแบบ LED ที่ได้รับการออกแบบใหม่นะคะ ให้เป็นรูปแบบเส้นนะคะ แทนที่เป็นแบบเม็ดนะคะ ในรุ่นแรก ๆ ดูล้ำสมัยยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนแม็กเนี่ยในรุ่น EL นะคะ ก็จะเป็นแม็กขอบ 18 นะคะแม็กขอบ 18 นะคะ ส่วนตัว E ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นขอบ 17 นะคะสำหรับงานออกแบบภายในหน้าตาก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ แม้จะมีการปรับลายไม้นะคะ แล้วก็คอนโซลแบบ piano black นะคะ เล็กน้อย แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเทคโนโลยีภายในที่เพิ่มเข้ามานะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะก็เป็น ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมเครื่องปรับอากาศนะคะ ด้วยกุญแจรีโมท Engine Remote Start นะคะ 2.0 ตัว EL ขึ้นไป โอเคนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาดูในส่วนของ นี่ เห็นไหมล้อแม็กเมื่อกี้ที่บอกว่าขอบขนาดขอบ 18 นิ้วนะคะเขาบอกนะคะคันนี้นะคะเป็นรถสภาพก่อนการบำรุงนะคะ ลูกค้านะคะ ก่อนการบำรุงนะคะ ตัวนี้เนาะรถสภาพยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้maintenance อะไรใด ๆนะคะ แต่เราเอามาให้ลูกค้าดูนะคะ สภาพสดๆรถก็สวยนะคะ ตรงนี้ลักษณะกุญแจนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะลูกค้า เรามาดูในส่วนของด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะเครื่องเป็นเครื่องยนต์นะคะ 2.4 นะคะ ตัว EL นะคะ ตัวนี้นะคะภายในนะคะก็จะมีระบบถุงลมนิรภัยนะคะ ถึงด้วยกันถึง 8 ใบเลยทีเดียวนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ มีระบบกันไถลนะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control นะคะ ลูกค้า คันนี้จะได้เบาะดำนะคะ ให้รู้สึกว่าภายในรู้สึกความเป็นสปอร์ตหรูหราแบบสปอร์ตดูมีสไตล์นะคะ ลูกค้า ตกแต่งภายในนะคะ ด้วยลายไม้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้านะคะ มีที่ปรับอุณหภูมินะคะ แยกซ้ายขวาเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนหน้าจอก็เป็นหน้าจอ LED นะคะ รองรับในส่วนของวิทยุ FM AM นะคะ มีแผ่น CD นะคะ ลูกค้า แล้วก็มีระบบม่านหลังไฟฟ้าเหมือนกันนะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้เนาะ ถามว่านั่งกว้างนั่งสบายไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า นะคะ ค่ะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็นั่งกว้างสบายนะคะ แล้วตรงนี้ก็มีแอร์หลังเหมือนกันนะคะ มีที่รองแขนหน้าหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็ยังมีช่องนะคะ ช่องตรงนี้นะคะ ที่สามารถหยิบของใส่ด้านหลังได้ด้วยนะคะ ส่วนที่เปลี่ยนไปก็คือในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ตอนนี้เราไปดูด้านหลังกันบ้างเลยดีกว่า ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าที่ลูกค้าเห็นไหมคะถ้าดูจากโคมไฟด้านหลังเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟแบบ LED เหมือนกัน แต่ลักษณะตรงนี้มันจะเป็นแบบเส้นๆนะคะ ตรงนี้ ในขณะที่ตัวเดิมมันจะเป็นแบบนี้ นะคะอันนี้ให้ดูถึงความแตกต่างกัน ไฟท้ายด้านหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงกันไปเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้มันจะได้ทรงแบบโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ส่วนกล้องส่องถอยก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องด้านหน้าให้ดูเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2017 นะคะ ที่เป็นตัว minor change แล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ ตรงนี้เนาะ ราคาอยู่ที่ 800,000 นะคะ 15,000 บาทนะคะ ลูกค้านะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ Earth Dream นะคะ เทคโนโลยีนะคะ ก็คือประหยัดนะคะ ในส่วนของสิ่งแวดล้อมนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วเนาะค่ะ อันนี้คือสภาพห้องเครื่องนะคะ ที่ยังไม่ได้ล้างนะคะ ลูกค้า อันนี้เราให้ดูสภาพสดๆเลย เครื่องยนต์นะคะ Earth Dream เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีนะคะ ที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาได้น้อยมากๆนะคะ แถมยังรองรับนะคะ เชื้อเพลิงใน E85 ด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ให้กำลังสูงสุดนะคะที่ 174 แรงม้าที่ 6,200 รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิดสูงสุดนะคะถึงที่ 225 นิวตันเมตรนะคะที่ 4,000 รอบต่อนาทีนะคะ ราคาขายออกห้างป้ายแดงนะคะคันนี้จะอยู่ที่ 1,635,000 บาทนะคะสำหรับตัว 2.4 EL ตัว Earth Dream นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของคันที่ 4 นะคะ คือคันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยโฉมด้านหน้านะคะ ก็เป็นแบบ minor change แล้วนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะเหมือนตัวเครื่อง 2.4 เลยนะคะ แต่คันนี้นะคะ สีเทาคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง 2.0 นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง 2.0 นะ นี่ด้านหน้าเหมือนกันนะคะ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้า โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ล้อแม็กกันบ้างดีกว่านะคะ ล้อแม็กก็ขนาดขอบ 18 นิ้ว เช่นเดียวกันนะคะ ยางดีนะคะ ดอกยางเต็มใช้งานได้ปกตินะคะ ค่ะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นยางใหม่นะคะ ลูกค้ายางปี 2020 เลยนะคะ คันนี้นะคะราคาเราขายที่ 800,000 นะคะ 5,000 บาทนะคะ เท่านั้นเองค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะก็รองรับในส่วนของ E85 ได้นะคะลูกค้า ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นโฉม minor change แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมือนกัน ทั้งเครื่อง 2.0 และเครื่อง 2.4 ก็จะเหมือนกันในปี 2017 นะคะ ก็จะเหมือนกันทุกอย่างเลย นะคะ ตอนนี้นะคะก็มาขอทวนกันอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตัว Gen 9 นะคะโฉมที่เรามานำมารีวิวอันนี้นะคะ เป็นปี 2014 นะคะ เครื่อง 2.0 นะคะ ตัว EL คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 500,000 นะคะ 85,000 บาทนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นสีเทานะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวโฉม minor change แล้วนะคะ เป็นปี 2017 นะคะ สังเกตที่ในส่วนของกระจังด้านหน้าและโฉมด้านหน้าที่เปลี่ยนไปนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะ เครื่อง 2.4 นะคะ ตัว EL นะคะ ราคาอยู่ที่ 800,000 นะคะ 85,000 บาทนะคะ ถัดไปนะคะ คันสุดท้ายนั้นนะคะ ก็เป็นตัวปี 17 นะคะโฉม minor change แล้วนะคะ แต่เป็นเครื่อง 2.0 นะคะ ราคาอยู่ที่ 855,000 บาทนะคะ 2 คันนี้นะคะ ตัว Minor Change 2 คันนี้ปี 2017 นะคะ เป็นตัวนะคะก่อนการบำรุงนะคะ สภาพรถสดๆนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ ลูกค้าเรานำมารีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะปุ้ยก็ขอนะคะ แนะนำนะคะว่า Honda Accord นะคะ เป็นกลุ่มในเป็นรถนะคะในส่วนของ D segment นะคะ เป็นรถเก๋งนะคะ ขนาดกลางนะคะ ก็ว่าได้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับ นะคะ ขนาดกลางหรือบางคนอาจจะมองว่าค่อนข้างมาขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้เนาะตอบโจทย์นะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบรถหรูผู้บริหารนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ นั่งกว้างสบายมากเลย แล้วก็พร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันนะคะรักคันไหนชอบคันไหนเลือกได้ตามสไตล์ของคุณเลยนะคะ เครดิตดีก็คือฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะปุ้ยขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าสามารถแนะนำได้นะคะ หรือว่าอยากให้เรารีวิวรถคันไหนนะคะ เรายินดีนะคะนำรถมารีวิวรถสวยๆมารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ ถ้ายังไงคะก่อนจากลากันวันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ ให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะคะ ฝากกด subscribe ในช่อง YouTube Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยพี่พี่ยืนมุมนู้นไป